โด คยองซู พบแฟนไทยในรอบ หก ปี สร้างปรากฏการณ์ความสุขเบ่งบานตลอด สอง วัน ผ่านพ้นไปเป็นที่เรียบร้อย พร้อมความทรงจำอันงดงามตลอด สอง วันเต็มกับงาน สองพันยี่สิบสี่ โด คยองซู Asia Fan Concert Tour น้อยกว่า Blue มากกว่า in Bangkok แฟนคอนเสิร์ตครั้งแรกในรอบ สิบสอง ปีนับตั้งแต่เดบิวต์และการกลับมาเจอแฟนไทยอีกครั้งในรอบ หก ปี ของศิลปินหนุ่มมากความสามารถ โด คยองซู โด คยองซู เมื่อวันที่ สิบถึงสิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมาณ ธันเดอร์โดมเมืองทองธานี งานนี้เรียกได้ว่ามีความสุขเต็มอิ่มกันทั้งศิลปินและแฟนคลับ สมกับความคิดถึงตลอดหลายปีนับตั้งแต่สร้างปรากฏการณ์โซเอาทั้งสองรอบในเวลาอันรวดเร็วตั้งแต่เปิดขายจนมาถึงวันงานที่เป็นความทรงจำอันแสนงดงาม และเบ่งบานเหมือนดอกไม้ตรงกับชื่องาน Blue ที่โด คยองซูตั้งใจทำให้ งานนี้เป็นเวลาสำคัญที่ได้ใช้ร่วมกับแฟนๆชาวไทยอย่างเต็มที่ ผ่านเพลงเพราะๆและกิจกรรมสุด exclusive มากมาย เพื่อแฟนๆที่มางานนี้โดยเฉพาะ โด คยองซูเริ่มต้อนรับแฟนๆเข้าสู่แฟนคอนเสิร์ตสุดพิเศษด้วยเพลงจากมินิอัลบั้มล่าสุด Blossom อย่างเพลง มา ที่โชว์พลังเสียงในท่วงทำนองน่ารักๆ เป็นตัวแทนของคนแอบชอบทำเอาแฟนคลับกรี๊ดกันกระหึ่มฮอลล์ก่อนจะไป เข้าสู่ช่วงพูดคุยที่ได้ดีเจนุ้ยธนวัฒน์ประสิทธิ์สมพรมาช่วยเติมเต็มบรรยากาศความสนุกและความสุขให้มากยิ่งขึ้น ซึ่งงานนี้โด คยองซูได้อ้อนแฟนๆด้วยประโยคภาษาไทยที่ทำเอาใจละลาย อย่าง สวัสดีครับ ระวังไม่สบายนะครับ รักษาสุขภาพด้วยนะครับต่อด้วยเกมสุด Exclusive อย่างการบอกเล่าเรื่องราวผ่าน ดอกไม้ ที่โด คยองซูวาดเองรวมถึงบอกเล่าเรื่องราว ที เอ็ม ไอ Too Much Information ที่แฟนๆ ไม่เคยรู้มาก่อนการแชร์รูปถ่ายที่ไทยพูดคุยเกี่ยวกับรายการ Green Bean Red Bean เกม Food Quiz ไทยอาหารไทยตอบคำถามจาก Post-it ของแฟนๆ ที่เขียนไว้ก่อนเข้างานเกม random เพลงเพื่อร้องเพลงสดๆ บนเวทีและเซอร์ไพรส์เซลฟี่กับแฟนคลับผู้โชคดีผ่านจอบนเวทีด้วย นอกจากนั้นโด คยองซูยังได้นำเพลงอื่นๆ จากมินิอัลบั้มล่าสุดมาโชว์แบบต่อเนื่อง เพื่อแสดงความสามารถด้าน vocal ทั้งเพลง Popcorn Simple Joy Good Night My Dear และ About Time รวมถึงเพลงที่ใครหลายคนคิดถึงอย่าง Ordinary Day I Do About Time และ Somebody และสิ่งที่ทำให้งานนี้สมบูรณ์แบบ คือโปรดักชั่นแสงสีเสียงและ special effect จากทีมผู้จัดฝีมือดี Idea Fact ภายใต้ จี เอ็ม เอ็ม Show ที่มาช่วยสร้างจุดเด่นและเสริมบรรยากาศของแฟนคอนเสิร์ตครั้งนี้ให้ออกมาดีที่สุด เพื่อสร้างความทรงจำดีๆ สุดประทับใจให้กับแฟนๆ ทุกคน ปิดท้ายด้วยเซอร์ไพรส์จากแฟนๆ ที่มอบความรักคืนกลับไปให้โด คยองซูผ่านโปรเจกต์ Lightbox แหวนไฟสโลแกนและวิดีโอโปรเจกต์ภาพยองซูกินเที่ยวทั่วไทยรวมไปถึงสิทธิพิเศษ After Show Greeting ที่เปิดพื้นที่ให้แฟนคลับผู้โชคดีได้พบเจอกับคยองซูหลังจบงานอย่างใกล้ชิด ซึ่งสุดท้ายนี้โด คยองซูได้ให้สัญญากับแฟนๆชาวไทยว่าจะรีบกลับมาอีกครั้งเร็วๆนี้ นับเป็นการปิดฉากงาน สองพันยี่สิบสี่ โด คยองซู Asia Fan Concert Tour น้อยกว่า Blue มากกว่า in Bangkok ทั้งสองวันไปอย่างน่าจดจำ